ตอนนี้บ้านเราก็สะอาดแล้วนะครับผม
สวัสดีครับผมทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสองนะครับ หน้าก็อาจจะโทรมๆหน่อยนะครับผม ปกตินะครับผมแม่ก็จะนอนอยู่ด้านข้างด้วยนะครับผม แต่วันนี้สงสัยแม่จะเหนื่อยนะครับ ก็เลยนอนอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ โอเค หน้าที่แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกเลย ตอนที่เราตื่นนอนก็คือ หุงข้าวครับผม โอเค เราต้องไปหุงข้าวก่อน นี่นะครับ มันก็อาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าตำนานนิดนึงเขาเรียกว่าเจ้าเก่ามันก็จะแบบ เออสภาพก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็รอให้ข้าวมันสุกแล้วเราก็แพ็คข้าวนะครับ ในระหว่างที่เราแพ็คข้าวนี้แม่ถ้าแม่มานะครับผมหน้าที่ของแม่ก็คือแบบ เอาถ่านดังใส่เตาแก๊สนะครับ เพื่อให้มันแดงเตาแก๊สด้านข้างเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็เอาไปใส่เตาย่างหมูนะครับ แล้วก็เอาถ่านใส่เพื่อให้มันแดงนะครับ คนนึงก็จะย่างหมูอีกคนนึงก็จะแพ็คข้าวนะครับ ผมก็หน้าที่ก็จะแยกกัน มันแล้วแต่วันนะผม บางวันผมก็จะทำหน้าที่ที่แม่ทำบางวัน แม่ก็จะทำหน้าที่ผมทำครับ และนี่นะครับผมก็คือข้าวทั้งหมดที่ผมจะแพ็คนะครับ แพ็คใส่ ถุงนะครับ ถุงห้าคูณแปดนะ เนี่ย แล้วเราก็จะแพ็คใส่กระติกนะครับ โอเค แพ็คข้าวก่อนนะครับผม แล้วเจอกันตอนแพ็คเสร็จเลย เสร็จแล้วครับผมตะแดนครับผมเราแพ็คข้าวเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ไปย่างหมูกันต่อเลยนะครับ โอเค เพราะว่าการย่างหมูมันต้องใช้แบบ skill หลายอย่างนะครับ สำหรับส่วนตัวผมนะมันก็จะมีเทคนิคต่างกันโอเค เดี๋ยวไปทำก่อนมันจะเสียเวลา มาแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณตีสองครึ่งนะครับ แล้วเราก็มาจัดร้านเสร็จแล้วนะครับผม นี่ก็คือหน้าตาร้านของเรานะฮะ ส่วนนี้ก็ข้าวที่เราแพ็คนะครับ เราจะมาดูข้างนอกกันว่า มันเป็นยังไงนะฮะ นี่ ร้านอยู่แบบนี้แหละ นี่ สนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรนะครับ ก็นี่นะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ต่อไปนี้ผมก็จะมาย่างหมูแล้วนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ มันต้องใช้แบบ ความใส่ใจในการย่างหมูจริงๆนะครับผมเพื่อให้มันเร็วเพราะว่าลูกค้าเราแบบมาซื้อเร็วมากนะครับ โอเค ทำงานก่อนทุกคนแล้วเจอกัน ครับส่วนวันนี้นะครับแม่ก็จะตัดแหนมกับไส้กรอกนะครับส่วนผมก็จะย่างหมู มันแล้วแต่วันนะครับผมบางวันผมก็ทำหน้าที่สลับกันนะ ใช่ไหมครับแม่แม่กับลูก นะครับก็ อันนี้เราก็ย่างแบบย่างส่งเราก็ย่างไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาจะได้เอาไปย่างต่อนะครับผมที่ บ้านนอกนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเค ก็ตอนนี้ก็ประมาณ ตีสามใกล้ครึ่งแล้วโอเคเดี๋ยวย่างหมูต่อก่อนครับ และนี่นะครับผมก็แม่จะมาเปลี่ยนแบบนี้นะครับผมเป็นแบบประจำนะครับผมก็จะพักผ่อนนะครับผมประมาณกี่โมงครับผม ผมถึงจะมาเปลี่ยนแม่
หนึ่งโมงครับ
ประมาณหนึ่งโมงนะครับหรือเจ็ดนาฬิกานะฮะ แต่ส่วนมากก็เลยไปแปดโมงเก้าโมงนะฮะเพราะว่าแม่ก็ เห็นเราเหนื่อยไงใช่ไหมแม่ โอเค แล้วเวลานี้ผมก็จะไปพักหรือว่าไป หุงข้าวหัวที่สองหรือว่าจะไปแบบ ซื้อของกินที่เซเว่นนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละโอเค ก็ยืดเส้นยืดสายก่อน เขาเรียกว่าช่วงรีแลกซ์นะครับก็ พูดคุย แล้วเจอกัน และนี่นะครับก็คือสิ่งที่เรากินนะฮะ คนอาจจะมองว่ามันเป็นของดีใช่ไหมแต่ว่าผมก็จะกิน มันก็แล้วแต่วันบางวันก็ไม่ได้กินนะครับผมก็อาจจะไม่มีเวลากินบางวัน อันนี้ก็ซื้อมากินแบบรองท้องมีแค่รองท้องแล้วเนี่ย โอเคครับผมก็ประหยัดครับผมช่วงนี้ นี่นะครับผมถ้าเราย่างไม่ทันผมก็จะมาย่างเตานี้นะครับส่วนแม่ก็จะย่างอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วถ้าผมย่างอันนี้เสร็จปุ๊บก็จะไปเปลี่ยนแม่ตรงนู้นนะ โอเคครับผม เดี๋ยวย่างแหนมไส้กรอกต่อเลยนี่แหละหน้าที่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมเสร็จแล้วผมก็จะกลับบ้านนะครับอันนี้เราก็ขายของเสร็จประมาณวันนี้หมดเร็วหน่อยก็กลับประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้านะปกติเจ็ดสิบโมงนะครับผมโอเค แล้วขับรถก่อนแล้วเจอกันที่บ้าน นะครับผมตอนนี้เราก็ถึงบ้านเราแล้วนะครับผมแต่วันนี้เราต้องซักผ้านะครับผมเพราะว่าผ้าเราเยอะแล้วโอเคเราไปซักผ้ากันเลยครับ บ้านก็อาจจะรกๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะมาทำความสะอาดนะครับผมเดี๋ยวคุณจะได้รู้เองว่าทำไมผมถึงไม่มีเวลา เพราะผมจะถ่ายหนึ่งวันเต็มๆให้ทุกคนได้ดูนะครับโอเคเอาผ้าไปซักกันเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำยาซัก นึกว่าน้ำยาซักผ้าหมดนะ เท่าไหร่นะทุกคน นี่น้ำยาซักผ้าเขาไม่ได้จ่ายนะผมแต่ถ้าอยากจ่ายจ่ายได้นะโอโม เป็นไง ตอนนี้เราหามีดก่อนนะครับเราไม่มีมีดเพื่อจะปาดไอ้เนี้ยแป๊บนึง โอเคนะครับผมเราก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเทลงไปเลยเทพอประมาณแต่ว่าผ้าเราเยอะนะทุกคน ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเยอะนะ แต่ว่าเสื้อผ้าเรามันเป็นเสื้อผ้าที่แบบ ใช้ลุยใช้อะไรทำงานอยู่นาเหงื่อมันก็เยอะเราควรจะใช้ให้มันเยอะนิดนึง โอเค ประมาณนี้แหละ กดปั่นเลยฮะ โอเคครับผม เสร็จจากนี้ผมก็จะอ่าพักผ่อนนะครับผมพักผ่อนเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะไปดูวัวดูควายอยู่ที่นานะครับ ก็จะไปพักผ่อนอยู่นู่นนี่แหละ โอเคครับผม แล้วไปเจอกันที่นาเลย let's go สวัสดีครับผมเอ้ยไม่ได้ใช่ดิเออตอนนี้เราก็อยู่นาแล้วนะครับ จะเปิดคลิปอะไรหลายรอบนี้นะครับผมอันนี้คอกวัวเราก็เพิ่งทำเสร็จประมาณสองวันที่แล้วนะครับผมนี่ครับ นี่เราก็จะทำความสะอาดนี่ก็คือแพะแบบ วี ไอ พี จัดๆเลยนะไอ้ตัวเนี้ยดูเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นกับมันเฮ้ยทำไมกล้องสว่างจัง สวัสดีน้องคุกกี้รันจุบพี่หน่อย มันเป็นผู้ชายนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไข่ ก็คือไข่น้องนะครับผมเราต้องเซ็นเซอร์ตรงจูมันนิดนึง สวัสดีน้องโบน้องบี ไม่รู้ว่าตัวไหนโบมาแล้วครับมาแล้วมันจะข่มขืน มันจะข่มขืนแพ้แล้วไซคอแล้วไซคอแล้วครับผมจังหวะนี้ไซคอไปหนึ่งดี เอาแล้วผมจังหวะนี้ลวนลามกันแล้วครับลวนลามกันแล้ว โอ้โหเราพากันมาดูอะไรนะครับชนไปหนึ่งทีครับผมไม่ได้ลวนลามนะไปแล้วและนี่ก็คือคอกแพะของเรานะครับ ทุกคนดูดิ นี่ดูดูทุกคนดูตัวนั้นหลับสนิทเลย <laughs> น่ารักไงเรือไอตัวนั้นอะนั่นแหละขยับคอละ นี่มันก็กินอิ่มมันก็จะนอนหลับนะครับผมนี่ เออไม่ได้นอนหลับหรอกนอนพักนี่ก็คือกระถินก็อาจจะรกสกปรกนะนะแต่เราก็จะมาทำความสะอาดกันเย็นนี้ ครับผมก็ครอบครัวก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวพาเดินชมทีละอ่าตัวเลยนะโอเคป่ะ อ่าอันนี้นี่อันนี้คือตัวใหญ่อะ ไอตัวนี้คือตัวเกือบใหญ่ที่สุดเออน่าจะใหญ่ที่สุดละ แล้วตัวนี้ก็ใหญ่แบบเท่าตัวเมื่อกี้นะครับตัวนี้ก็เป็น บอกชื่อแต่ละตัวคงยากนะเราก็จะบอกกิจกรรม นี่นะวัวก็มีประมาณสิบตัวนะครับผมตอนนี้นะครับผม ก็ช่วงนี้ก็เป็นแบบโรคอะไรอยู่ต่างๆนานานะฮะ โอเคไปชมอินเสิร์ตกันเลย let's go ก็นั่นแหละครับผมก็วัวแพะนะครับผมก็จะมีประมาณเท่านี้แล้วก็ประมาณตอนเที่ยงผมก็จะไปเอาควายเข้าร่มนะครับผมตอนนี้มันก็อยู่แดดอยู่แต่ว่าตอนนี้ผมขอนอนพักก่อนนะครับผมอันนี้ขวดนมก็ให้แพะอ้าวขวดนมตัวอันนี้ก็ให้แพะ อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ตัวเล็กกว่าตัวผู้ชายเมื่อกี้ตัวผู้อ่ะ นั่นแหละครับผมแล้วก็จะนอนพักเสร็จปุ๊บ ผมก็จะไปเอาควายเข้าร่มเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะไปตากผ้าที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตอนนี้อยู่นานะ นี่คือนาส่วนนี้คือขี้แพะขี้เออคือขี้วัวที่เรา จ้างเขากรอกเอาไว้นะครับผม ส่วนนี้ก็คือหญ้าที่เราจะให้วัวพวกวัวตอนเที่ยงนะ โอเคพักผ่อนก่อนนะผม ตื่นแต่ดึก โอเคแล้วเจอกันไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> นี่น้องควายก็อยู่แดดนะครับอันนี้คือสองแม่นะครับส่วนลูกมันน่าจะไปนอนโคลนอยู่นู่นสามตัวเลย เราก็จะเอามันไปเข้าในร่มนู่นนะครับโอเคแล้วเจอกัน นะครับ เราก็รอน้อง ลงน้ำก่อนสักครู่ นี่ก็คือหลังจากที่เรารอน้องขึ้นน้ำมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็คือ อยู่ในน้ำนานมาก ก็ตามภาษาน้องแหละเนาะ โอเค เอาน้องไปผูกกันเลยทุกคน ก่อนที่เราจะเอาควายไปมัดนะครับ เราก็ปล่อยให้มันกินหญ้าสักนิดนึงแล้วเราก็มาดูเช็คความเรียบร้อยของวัว เอาน้ำข้างหลังให้วัวนะครับ แล้วก็เช็คน้ำให้แพะ เอาน้ำให้แพะนะครับผม อากาศร้อนมาก นะครับ ประมาณ สามสิบหก องศา โอเค แล้วก็เอาควายไปมัดกันดีกว่าตอนนี้ รู้สึกเหนื่อยล้ามาก นะครับ เราก็จะมัดมันในร่มนะฮะ ทุกคนรู้ป่าวว่าความยากมันอยู่ตรงไหน ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผม ความยากมันอยู่ตรงที่ควายเรามันไม่ได้เชื่องทุกตัวนะครับผม มันก็เลย อาจจะดึงยากหน่อยเพื่อมาคอกตรงนี้นะครับผม หรือว่าย้ายไปจุดต่างๆนะ และแรงควายมันก็เยอะด้วยนะครับผม อีกตัวหนึ่งมันไม่เชื่องนะ กว่าจะเอามันมาได้ก็คือเหนื่อยครับผม ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยว่ามันเหนื่อยเพราะอะไรและ วัวควายเรามันไม่ใช่เป็นวัวควายที่เชื่องนะครับ ก็อาจจะ ใช้กำลังนิดหน่อยนะครับผมในการไล่มันมานะ อาจจะใช้เวลานั่นแหละครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะไปสั่งข้าวผัดนะครับผม ตอนแรก เฮ้ย ลืมไปเอาข้าวเหนียวมาอยู่ โอ้ เดี๋ยวไปหาซื้ออะไรกินดีกว่า แล้วเจอกัน let's go ข้าวเหนียวเราไว้ใต้เบาะรถนะครับทุกคน ก่อนอื่นผมต้องอาบน้ำก่อนนะครับผมก่อนที่จะกินข้าว แต่ว่าเมนูวันนี้เราก็จะมีนี่ ข้าวเหนียวหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งไปซื้อมาครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ อันปลาทูหนึ่ง แล้วก็นมเปรี้ยวดีไลท์หนึ่งนะครับ ก็ปกติก็ไม่ค่อยได้อาบน้ำ อาบน้ำวันละครั้งนะครับผมปกติไม่ค่อยมีเวลาว่างจริง เดี๋ยวตอน เย็นน่ะจะมาสรุปว่าการทำแต่ละครั้งหรือว่าการทำงานอะไรแต่ละอย่างรายละเอียดมันเป็นยังไงนะ เพราะว่ามันหนักไง มันหนักจริงๆมันใช้เวลา โอเค อาบน้ำแล้วก็กินข้าวก่อนไม่ไหวแล้วหน้าตอนนี้โซมหิวนอนมาก นี่นะผมก่อนไปหาวัวเราก็ต้องเติมพลังกันสักหน่อย ปกติ ก็เป็นคนกินนมบ่อยอยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นาเลย let's go ครับผมเมื่อกี้ผมก็จูงวัวกินน้ำแล้วนะครับผมห้าตัว แต่ว่าเรามัดด้วยหกตัวนะครับผม อีกตัวหนึ่งมันมัดอยู่ใกล้น้ำแล้วก็ไม่ต้องจูงนะครับ แต่ว่าลืมอัดถ่ายคลิปไว้นะ เดี๋ยวผมจะเอาหญ้าให้วัวนะครับผม แต่ว่าจะถ่ายเป็นแบบไทม์ไลน์นะ ให้มันแบบเร็วๆ เออ time-lapse ไม่ <laughs> ใช่ไทม์ไลน์ โอเค ไปชมกันเลย let's go คือตอนเย็นที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับผมไปตากผ้าแล้วคราวนี้ก็ลืมกดถ่าย ตอนนี้แพะมันหิวกระถินมากเลยนะครับมันก็เลยต้องร้อง แล้วก็เพิ่งเอาควายไปมัดเมื่อกี้นะครับผมอยู่ อีกทิศทางหนึ่งนะครับเดี๋ยวขับรถไปตอนนี้ผมก็ทำความสะอาด ตรงไหนวะนั่นแหละก็ทยอยเอาให้มันเกือบหมดละ นะครับผมก็เหลือเศษๆไว้เดี๋ยวตอน เย็นค่อยมาควดให้มันกินอีกนะครับผมโอเค เดี๋ยวตอนนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปหาควายก่อนนะครับ เมื่อกี้เพิ่งไปล่ามมันไว้ แล้วก็รีบมาดูวัวกับแพะนะ ตอนนี้แพะหิวกระถินมาก โอเคแล้วไปเจอกันที่ควายแล้วกัน นี่นะผมก็คือสภาพนี่ ก็ตามเนี่ยครับก็มันมาเลี้ยงแบบ ให้มันกินหญ้าเล็มแถวๆนี้นะครับ เล็มไปเรื่อยๆส่วนผม ก็จะนั่งพักแล้วก็นั่งพูดคุยเล่นกันตรงนี้ก่อน ก็คือใช่ไหมจะอธิบายตอนเย็นที่ผ่านมาใช่ไหม ตอนเที่ยงที่ผ่านมาเมื่อกี้ ผมก็อะไรวะไปซื้อกับข้าวซื้อปลาทูมากิน เสร็จปุ๊บ ที่ไม่ได้มองกล้องเนี่ยเพราะคือคิดอยู่ไง เออเสร็จปุ๊บผมก็ตากผ้าอาบน้ำเสร็จตากผ้า ตากผ้าเสร็จปุ๊บก็มานาเอาหญ้าให้วัวกิน แล้วก็จูงวัวกินน้ำนะครับ แล้วก็เอาน้ำให้แพะกินครับผม แล้วก็ พัก ใช้เวลาทำพวกนี้น่าจะประมาณสามสิบถึงชั่วโมงหนึ่งเสร็จปุ๊บ ก็พักพักแล้วก็ พักสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เอาควายมาผูกนะครับ แต่ว่าควายตามที่บอกต้นคลิปมันครับมันไม่ค่อยเชื่องนะ มันก็เลย ลำบากต่อการ เอามาเล็มกินตรงแถวๆนี้ โอเคตอนนี้ผมก็ขอพักก่อนนะครับไม่ไหวจริงๆก็จะนอนลงตรงนี้แหละเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้งโอเคครับผมแค่นี้แหละ นี่เราก็ปล่อยควายไปแล้วนะครับผม แล้วเราก็จะวิ่งออกกำลังกายด้วยมันนะ คลิปนี้ก็ ไม่อยากจะถ่ายตอนวิ่งอ่ะมันเห็นแต่หน้าผมอ่ะก็คือ อยากจะมีตากล้องนะ ก็ไม่เป็นไรเว้ยเราถ่ายคนเดียวให้มันดูดี ดูดีมีระดับ โอเค ไปแล้วตัวข้างหน้าไปก่อนเพื่อนละ ไป เหลือข้างหลังสองตัว เจ้าเอ กำลังวิ่งแล้วกำลังวิ่งแล้ว นะ เมื่อกี้มันจะเดินไปทางนี้นะทุกคนผมก็เลยต้องดึงมันไว้อะ เราต้องดึงตรงจุดนี้มันค่อยมีที่แบบยึดเหนี่ยว ฮ่านี่แหละมันคุมยาก กว่าจะถึงบ้านนะนี่ทุกคน แต่ก็ไม่ไกลหรอก โอเคมันวิ่งแล้วเราต้องวิ่งตามมัน เอาเลยทุกคน เอาเลยทุกคน เห็นแต่ดาก ไป นะฮะเราก็วิ่งเล่นกับควายไปนะฮะเราไม่ต้องซีเรียส โอ้ถึงในนาเราแล้วนะครับ เดี๋ยวควายมันคงจะวิ่งไปหลังนาเพื่อไปกินน้ำ โอเค ขอพักอีกก่อน หลังจากที่เรารอให้มันเล็มหญ้าในนาเราเสร็จนะครับผม เราก็จะมัดมันนะครับผมไว้ที่คอกนี้เหมือนเดิมนะครับ เวลาตอนนี้ก็ ประมาณ กำลังจะ อ่าสิบแปดนาฬิกานะครับผม ผมก็จะจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนนะ ก็จะไปเอามันมามัดไว้ นะฮะ ฉันนั่งอยู่ตอนเช้า เช้าที่ดูเงาเงาเหมือนกับโลกที่มีฟิลเตอร์สีเทา แม้อากาศจะหนาว แต่พอมีแดดก็ร้อน ฉันยังคงนั่งมองดูตรงที่เก่า เดี๋ยวเปลี่ยนวิธีการจับก่อน ฟังดูเหมือนละครแต่ว่าภาพที่มอง มันค่อยๆย้อนเรื่องเรา แม้ความรักพังลง แต่ว่าฉันยังคง โอ้โห เน้นรอเรือมาก นะครับ แล้วก็กำลังจะเอามันไปผูกตอนเย็นนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกสวยมากดู ว้าว กระทบกับหญ้าสีเขียวดูทุกคน โอ้โห โอเคนะครับ ผมก็ใช้กล้องหลังมันอาจจะไม่เต็มเฟรมสักเท่าไหร่นะ เอ้ย เร็วๆดิ พี่รีบ เสร็จจากนี้ผมก็ต้องไปส่งหมูล้างถาดล้างตะแกรงนะครับผม ล้างถาดล้างตะแกรงนี่บอกเลยว่า ไม่ใช่เรื่องที่ใช้เวลา แป๊บเดียว แต่มันก็แป๊บเดียวนั่นแหละ เอาโอเค มัดมันก่อนแค่นี้แหละ เก็บโทรศัพท์ก่อน มันจะยุ่งยาก เพราะมันแรงเยอะมาก โอเคครับผมพ่อเราก็ตัดกระถินมาพอดี ผมก็จะไปกระถินหลงช่วยพ่อแล้วนะครับ และจะพูดเนอร์ทำไมนี่ โอเค ตามนั้นแหละครับผม ตอนเย็นๆ energy กำลังมาแบบ เฮ้ยสบายสบายตัวอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ energy แล้ว บ้าแล้ว ไป let's go เอ้ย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  โอเคนะครับ เราก็จะมาเอากระถินลง นะครับ เราก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดคอกเลยก็โยนๆให้มันไป แต่ถ้าเราทำแล้วเราก็จะมาไว้ตัวนี้แล้วเราก็จะเผานะครับ เพราะว่าเราคงไม่มีเวลาตัดไปขายแล้วครับผม ก็ดูเวลาที่ผมพูดแล้วก็นำเสนอไปนะครับ ต้องใช้มือในการแบบ พูดภาษาออกมา เล็บโอเค let's go ไปแล้วไปดูวัวครับ นี่นะครับเราก็ให้น้ำแพะไปตรงนี้นะครับผม เราก็จะเอาใส่น้ำใส่กดใส่นี้ เปิดจากตรงนั้นนะครับผมนะ เปิดจากตรงนั้น เปิดใส่ตรงนี้แล้วก็เอานี้มาเทให้มันตรงนี้นะครับนี่คือ กระบวนการการทำงานส่วนนี้นะครับเราก็จะมากิน ดูเราก็จะมาดูด มีตัวเดียวดูโตขนาดนี้แล้วยังจะให้มันดูดนมขวดอีกแล้วปิงปอง ไม่รู้เรื่องจริงเลยเรา นี่มุมโคตรสวย กินต่อไปลูก บอกตรงๆนะทุกคนมันกินเยอะมากเลยกินประมาณห้า ห้าขวดห้าขวดเล็กได้บ้างเนี่ย เออบางครั้งบอกว่ามันกินไปแบบสิบกว่าขวดท้องเกือบแตกตาย ใช่ไหมพี่พี่ตอนนั้นพี่หยอกนะเข้าใจปะ พี่หยอกเฉยๆพี่หยอกอ้าวเชี่ยมโอเค เดี๋ยวให้มันกินอีกก่อน ครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะมา เอากากน้ำตาลนะครับให้กับวัวนะ โอเคนะครับเราก็จะเอาไปให้วัวเออ กันไปเลย พ่อแล้วก็ฉีดยาฆ่า ฉีดยาไล่แมลงนะฮะ อืม มันหลุดเตียบ ครับเขามัดเขามันมันกินน้ำแล้วเขาก็มัดไว้ เดี๋ยวครับ อีเหลืองบรรลุเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปให้อีกก่อนทุกคนก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ล้างถังล้างตะแกรงไว้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง คลิปที่ออกกำลังกายยี่สิบสี่ชั่วโมงไว้มุมด้านซ้าย ด้านซ้ายนี่เห็นป่าวะนั่นแหละด้านซ้ายนี่นะครับผมเพราะว่าช่วงนั้นผมก็ถ่ายคลิปแบบถ่ายทุกอย่างเลยนะครับผมในยี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวัน วันนี้ก็เพลียมากครับผมก็อาจจะมีเบอร์เบอร์หลงหลงลืมๆบ้างที่อาจไม่ได้ถ่ายบางช่วงบางตอนนะครับผมแต่ก็พยายามเต็มที่แล้วนี่แหละพอมันทำงานไปมันก็เบลอร์สมองมันเบลอ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับเข้ามาชมเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีหลังกินข้าวเสร็จนะครับผมนี่แม่ก็เพิ่งกลับมาครับปอกเงาะกินครับไอ้เงาะเงาะ ตกใจอะไรพับเนี่ยตกใจ
นึกว่ารจนา
นึกว่ารจนา
พาม นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ด เดือนที่หกนะครับพศสองห้าหกสี่ นี่ เราก็ถ่ายข้ามอาทิตย์มาเลยเกินอาทิตย์อ่ะ อาทิตย์กว่าๆเราก็ถ่ายข้ามมานี่นะ ก็จะสรุปสั้นๆแล้วกันสรุปอยู่ตัวนี้เลย ตอนนั้นลืมสรุปอยู่บ้านไง สรุปว่าการทำงานแต่ละวันของผมมันแล้วแต่วันนะครับผมบางวันก็เนี่ยเห็นไหมก็จะเอาขี้แพะ ก็จะเอาขี้แพะนะครับผมไปใส่ หน่อไม้นะครับผม บางวันก็จะขนกระถิน ที่มันแห้งแล้วออกมา บางวันก็จะทำแบบหน้าที่ที่มันแตกต่างนะครับ บางวันก็กวาดขี้ควายออกมานะครับผม ก็ นี่แหละครับผม วันจันทร์ที่ใกล้ถึงนี้ก็จะน่าจะเปิดเทอมแล้วนะครับผม วันนี้ก็น่าจะลงคลิปเลยถ่ายวันนี้ลงวันนี้เลย เพราะว่าพวกนั้นใกล้ตัดเสร็จแล้ว พวกที่ถ่ายไว้ตั้งแต่นู่นนะครับวันที่หนึ่ง นี่ขี้แพะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ตรงนู้นเลย ตรงที่ มีหน่อไม้โอเค เดินก่อน โอเคครับแล้วก็มาถึงที่จะเอาขี้แพะใส่แล้วนะครับผมนี่ต้นที่หนึ่งเราจะใส่นี่แล้วก็ต้นที่สองใส่นี่แล้วก็ต้นที่สามต้นที่สี่นะ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำหน้านาแล้วนะ ว้าว โอเคครับผมจะตั้งกล้อง โอเคครับผมแล้วผมก็จะตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายแบบ time lapse แล้วก็จะจบคลิปเลยนะครับผมก็ ฉากจบก็จะเป็นแบบเอาขี้แพะนะครับผมนี่ใส่ ต้น ไผ่โอเค ผมจะพูดได้ โอเคครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน let's go.